ซินดี้ วันนี้คุณสวยจริงๆ
ขอบคุณมากนะคะแทน คุณเองก็หล่อเหมือนกันนะ
อ้าวเจอนักเลงดีเขาแล้ว ผ่านได้ยังไงฮะ ทำไงจะผ่าน ทำไมได้หนึ่งใบใหญ่เฮ้ย คนละใบ บอล
พ่ออีกคนนะนี่อีกคนนะ
นี่นะ ทำไงจะผ่านได้ ใบใหญ่ ตายไม่พอเลยหรอกนี่ยังไงเพิ่มอีกเพิ่มอีก กำนันเทียน
นี่
เสียใจหรือเปล่าอ่ะที่ไม่ได้ใส่ชุดที่ออกแบบเอาไว้อะ
ได้มีวันนี้ก็โอเคแล้ว จะว่าไปอ่ะ ชุดแบบนี้ก็สวยดีเหมือนกันเนาะ
ใช่ ใส่เราขึ้นมากเลยเนี่ย
ดูหน้าเจ้าบ่าวดิ
ซินดี้ วันนี้คุณสวยจริงๆ
ขอบคุณมากนะคะแทน คุณเองก็หล่อเหมือนกันนะ
โอ้ยสุดจะอด โอ้ยอกจะแตกถึงสุดจะหนักก็จะแบกให้ไหว ไม่เคยต้องทนเพื่อใคร เธอคงจะรู้ใช่ไหม ที่ยอมหมดใจ ก็เพราะว่า I You โอ้ยสุดจะอด โอ้ยอกจะแตกถึงสุดจะหนักก็จะแบกให้ไหว ไม่เคยต้องทนเพื่อใคร เธอคงจะรู้ใช่ไหม ที่ยอมหมดใจก็เพราะว่า I love you โอ้ยสุดจะอด โอ้ยอกจะแตกถึงสุดจะหนัก